ครับผมนะครับก็นะครับกลับมาเจอกันเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวย ช่องหวยฟรีๆนะครับแบ่งปันฟรีกับสมาชิก สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำนะครับหลักสิบล่าง นะครับสูตรที่หนึ่งแม่นๆ นะครับให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับวิธี ไอตัวหลักสิบล่างเนี่ย ตัวเนี้ยมันเข้ามาบ่อยจริงๆนะครับซึ่งงวดที่แล้วก็เข้านะครับ แต่ผมไปเทียบกับอีกสูตรมันไม่เข้านะครับเดี๋ยววันนี้จะฉายเดี่ยวมันเลย นะครับ เดี๋ยวงวดนี้ผมจะฉายเดี่ยวมันเลยเพราะงวดที่แล้วผมไปเทียบอีกสูตรแล้วมันไม่เข้านะครับแต่สูตรนี้มันเข้าผมก็ต้องนำมานะครับ เดินต่อ สำหรับสูตรหวยวิ่ง สิบล่างตัวนี้นะครับก็ เข้ามา ตั้งแต่งวดประจำวันที่นะครับ สิบหกนะครับเดือนห้านู่นเลยนะครับ ก็ย้อนกันไปก็ประมาณสิบงวด นะครับสิบหกเดือนห้านู่นเลยนะครับ สำหรับวิธีคิดนะครับชุดปักหลักสิบล่างเนี่ย เราจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับทำการบวกกับ อ่าสิบหน้าครั้งที่สอง นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาทำการบวกเก้าคงที่ นะครับเราจะบวกเก้าคงที่นะครับ ตัวที่มันได้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขทั้งสามตัว นะครับเราจะบวกหนึ่งและบวกสองตัวเลขสามตัว นะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะเป็นสิบล่าง ให้กับสมาชิกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมา สูตรคิดคำนวณให้ดูนะครับ สำหรับสิบล่างนะครับ เราจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนั่นก็คือห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดนะครับเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้า นะครับยี่สิบสามบวกเก้าเป็นสามสิบสองนะครับเราใส่สองไปเลย สองบวกหนึ่งนะครับคงที่นะครับเป็นสาม สามบวกสอง เป็นห้า นั่นหมายความว่าเราได้สอง สาม ห้านะครับ สอง สาม ห้าตัวนี้ผล นะครับผลสองตัวล่างออกสอง สี่ นี่นี่ครับคือสิบล่างเราเนี่ยเราได้มาคู่ตัวเดียว ถัดมานะครับ สามบวก นะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้านะครับเป็นยี่สิบหก เราใส่หกไปเลยครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสอง เป็นเก้า นะครับ เราได้หกเจ็ดเก้า ผลรางวัลนะครับออกหกสี่ ตัวสิบร่างเรานะครับเราก็เข้าที่เลขหกเข้ามาเป็นงวดที่สอง นะครับ เข้ามาเป็นงวดที่สองแล้ว ทีนี้ บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ ทีนี้มาดูในงวดถัดมานะครับ งวดถัดมา งวดที่สามเนาะ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเก้านะครับเป็นสามสิบแปด เราใส่แปดไปเลยครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง เราได้แปดเก้าหนึ่ง ผลรางวัลเลขสองตัวล่างในงวดถัดมาออกแปดสาม หลักสิบเราเข้าไปที่เลขแปด นะครับ ทีนี้เรามาดู ในงวดที่สี่ งวดที่สี่นะครับสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้านะครับเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกเก้านะครับเป็นสี่สิบห้า เราใส่ห้าไปเลยครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสอง เป็นแปด สองตัวล่างเราออกอะไรครับออกห้าสาม นี่ครับ ฉะนั้นตัวหลักสิบเราก็เข้าไปที่ห้าอีกแล้ว นะครับ เป็นงวดที่สี่ งวดที่ห้านะครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้า สิบเก้า บวกเก้า นะครับเป็นยี่สิบแปด เราใส่แปดไป แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สองตัวล่างในงวดถัดมาเราคำนวณมาแล้วนะครับได้แปดเก้าหนึ่ง สองตัวล่างในงวดถัดมา ออกเก้าสอง เห็นไหมครับ เก้าสอง ทีนี้เรามาดูชุดหลักสิบเราก็เข้าเลขเก้า เป็นงวดที่ห้านะครับ ทีนี้เรามาดูงวดที่หก หกบวกเก้านะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้านะครับเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดนะครับเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเจ็ดนะครับเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกเก้า นะครับ สามสิบแปดบวกเก้านะครับเป็นสี่สิบเจ็ดเราใส่เจ็ด นะครับ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบใส่ศูนย์ นี่ครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออกแปดแปด นะครับ แปดแปดเราเข้าที่หลักสิบเลขแปดอีกแล้ว นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดติดนะครับ งวดที่เจ็ด นะครับงวดที่เจ็ด สี่บวกห้านะครับเป็นเก้า สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกห้านะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งนะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้า เป็นยี่สิบห้านะครับ สิบหก บวกเก้าเป็นยี่สิบห้าใส่ห้านะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสอง นะครับ หกบวกสองเป็นแปด นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออกเก้าแปดนะครับ ออกเก้าแปดนะครับตัวของเราไม่เข้านะครับหลักสิบเราไม่ได้ที่หลักหน่วย นะครับตัวนี้ไปเข้าที่หน่วยนะครับ นี่ครับ ถัดมานะครับ เก้าบวกเก้านะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้านะครับเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามเป็นสามสิบ สามสิบบวกสามเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกเก้านะครับ สามสิบสามบวกเก้าเป็นสี่สิบสอง นะครับ ใส่ไปสองครับหลักหน่วย สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า นี่ครับ สองตัวล่างในงวดถัดมานะครับออกห้าเจ็ด นะครับ ห้าเจ็ดฉะนั้นหลักสิบเราเข้าทำงานที่เลขห้าเหมือนเดิม นะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ งวดล่าสุดสี่บวกสี่นะครับเป็นแปด แปดบวกสี่นะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองนะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้า สิบหกบวกเก้าเท่ากับยี่สิบห้านะครับ ใส่ห้าไปครับตัวแรก ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด นี่ครับ เราได้ห้าหกแปด ผลรางวัลงวดล่าสุดออกห้าเก้า นะครับ นี่ครับ เข้านะครับ สูตรนี้บางท่านอาจจะ ยังไม่เข้าใจนะครับ ซึ่งผมลงให้ในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม นะครับ นี่ครับเทียบชนสองสูตรหลักสิบตัวนี้นะครับ เข้ามากันยาวๆเลย นะครับสิบล่าง นี่ครับ หนึ่งงวดสองงวดสามงวด สี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดงวดนะครับแปดงวดเก้างวดนะครับ ก็ทั้งหมดมันเก้างวดนะครับไปเข้าหลักหน่วยหนึ่งงวดก็เท่ากับแปดงวด เราสามารถนำเลขตัวนี้ ไปเป็นเลขเด่นล่าง หรือเลขสิบล่างได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เอ๊ะมันยังไงเนี่ยครับสังเกตดูไหมครับ ตัวนี้ มันเริ่มมาแปด แปด แปดนะครับเจ็ดแปดศูนย์ออกแปดแปด ห้าหกแปดออกเก้าแปด ถัดมานะครับหลักหน่วยเรานะครับสองงวดติดนะครับหลักเลขแปดเราก็จะได้มาคู่กัน ทีนี้มาดูคู่สิบ ออกห้าเจ็ด ออกห้าเก้า ทีนี้เรามาดูตัวนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไง มันจะกลับมาที่หลักหน่วยหรือเปล่า หรือจะกลับมาที่หลักสิบ มาดูกันครับ สามบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกเก้า เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้า นะครับเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกเก้า สามสิบห้าบวกเก้านะครับเป็นสี่สิบสี่ ใส่สี่ไปครับเดี๋ยวผมทวนตัวเลขให้อีกครั้งเพื่อความมั่นใจ นะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสอง เป็นเจ็ด นะครับ เก้าบวกเก้านะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดนะครับเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกเจ็ดนะครับเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นสี่สิบสี่ใส่สี่นะครับฉะนั้น สิบร่างนะครับแม่นๆนะครับสิบหกตุลา หกสาม สี่ห้าเจ็ดนะครับ ปักหลักสิบล่างได้สี่ห้าเจ็ดนะครับ แม่นๆนะครับ ทีนี้นะครับใครที่ ถ้ายังไงนะครับสิบล่างนะครับผมขอเล่นชุดนี้นะครับไปก่อน นะครับ ได้มาแล้วนะครับสี่ห้าเจ็ดเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเจอกันแน่นอนนะครับกับหลักหน่วยบน อ่าปักหลักหน่วย นะครับปักหลักหน่วยล่าง นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับปักหลักหน่วยล่างซึ่ง มันมีสูตรที่มันเข้าของงวดที่แล้วนะครับเราจะตามกันต่อเลย เราจะตามกันต่อเลยในปักหลักหน่วย ล่าง นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาเจอกันแน่นอนนะครับนี่ครับหน่วยล่างหนึ่งตุลาคมชุดเงินล้านนะครับงวดที่แล้วก็ปังๆกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาตามแน่นอนแล้วผมจะจับคู่ให้ชุดสองตัว ส่วนชุดปักหลักสิบล่างได้สี่ ห้า เจ็ด นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันแน่นอนกับชุดหลักหน่วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับแบ่งปันเลขเด็ดขอให้ทุกท่านนะครับช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับ ผู้ชมทุกคนขอให้มีความสุขในการรับชมนะครับขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ร่ำขอให้รวยทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับสำหรับวันนี้แอดเปิลลาไปก่อนสวัสดีครับ